สวัสดีครับ ผมแซมนะครับที่ปรึกษาการขายจากบริษัท RDD รถดีเด็ดรถดีเด็ดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Toyota Revo ซึ่ง Revo ตัวนี้เป็นตัว Z Edition Z Edition ตัวนี้ครับเพิ่มเติมเลยก็คือเขาจะได้เป็น 6 เกียร์นะครับซึ่งถ้าเป็น Revo ตัวเก่าๆอย่างเป็นตัว Vigo Champ นะครับอันนี้ก็ตัวเก่าเลยแล้วก็ Revo หน้าแรกที่เป็นตัวปี 16 17 นะครับนี่ไงหน้านี้หน้านี้หน้านี้นะครับหน้านี้ ถ้าเป็นหน้านี้ครับเป็นปี 16 17 18 แล้วก็เพิ่มเติมเป็นปี 19 นะครับ Z Edition เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยเขาได้เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดแล้วนะครับซึ่งด้านท้ายจะเขียนเลยนี่ บ่งบอก Z Edition นะหล่อเลยทีเดียวนะครับ ภายนอกสวยภายในสวยครับภายนอกเดี๋ยวผมขอพาแผ่นดูรอบๆก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนว่า Hilux Revo แบบนี้นะ นี่ Revo นะครับแล้วก็ ดีไซน์ของเขาอะครับก็จะออกแนวคล้ายๆกับตัว Revo ที่เป็นหน้าเก่าแต่ว่าด้วยถ้าเป็น Z Edition นะครับด้วยด้านข้างๆเนี่ยเขาจะนูนๆออกมานิดนึงนะดูสวยเลยหล่อหล่อหล่อครับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเขาเป็นยังไงนะครับในส่วนของคันนี้จะเป็นตัว J Plus นะครับซึ่งเขาจะได้เป็นหน้าที่เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะแล้วก็แต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยได้ใหม่หน้าใหม่นี่คือหน้าหมูป่าเอ้ยหน้าหมูครับหน้าหมูเอ้ยหน้าล็อกโค ผมไม่จำสับสนคันนี้นะครับจะได้เป็นหน้าล็อกโคสวยเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้เพิ่มเติมเลขไมล์ 59,713 กิโลเมตรน้อยนะน้อยนะใช้งานไม่ได้เยอะเลยเกียร์กระปุกนะครับยังแข็งๆอยู่เลยนะนี่ที่บอกไว้เขาจะได้เป็น 6 เกียร์นะครับเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ 1 2 3 4 5 6 นะครับ เพิ่มเติมตัวคอนโซลหน้าเนี่ยครับเขาจะได้เป็น USB นะแล้วก็ 3.5 เพิ่มเติมเข้ามาด้วย แล้วก็นี่เขาได้เป็นตัวฟังก์ชันนะครับที่เป็นตัว โทรออกรับสายแบบนี้นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับช่องปรับแอร์นะครับแล้วก็เกียร์ได้เป็น manual แบบนี้นะครับภายในนี่สวยเลยจะเป็นเกียร์แบบเป็นเบาะผ้านะครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำสวยเลยนะครับก็เป็นลายกราฟิกของ Toyota เขาด้านข้างเนี่ยเป็นแคปอย่างนี้ เปิดได้นะก็จะมีลำโพงหนึ่งคู่นะครับด้านท้าย แล้วก็เป็นเบาะนะครับเบาะนั่งตรงนี้แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ด้านล่างนี้ นะครับเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ด้านล่างนี้ก็คันนี้นะครับราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของราคานี้ก็ลูกค้าสามารถต่อรองได้นะครับแล้วก็รถสวยรถสวยครับทางนี้ก็คือแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับสวยเลยสวยเลย แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมเนี่ยเขาได้เป็น เบาะ กระจกไฟฟ้าละสองข้างนะครับดีไซน์ภายในสวยนะครับพวงมาลัยโอเคเลยยังใหม่อยู่เลยครับแล้วก็เลขไมล์ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะกับคันนี้ราคา 389,000 บาทจะถูกไปไหน ด้านท้ายพิเศษเพิ่มเติมติดแม็กไลเนอร์มาแล้วนะเป็นแม็กไลเนอร์ของ Toyota เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆรถอีกครั้งนึงดีกว่านะครับ ลูกค้านะครับถ้าจะซื้อสด ไม่เก็บ VAT แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อไฟแนนซ์เนี่ยจัดไฟแนนซ์ จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดนะครับ จะทำเป็นแบบฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ ตัวนี้พิเศษเลยครับ สามารถทำฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ อยากจะดาวน์เพื่อที่จะแบบว่ายอดจัดได้ลดลงอย่างผ่อนเดือนละ 6-7 พันอย่างเงี้ยก็ผ่อนลงมา ผ่อนสัก 5,000 ได้ไหมได้ แต่ก็ ดาวเข้ามาครับ แล้วก็แต่ตรงเนี้ยทำฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของ 84 งวดเนี่ยครับ ลูกค้าอยากจะดาวน์สัก เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะครับ ผ่อน 4 ปีเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.99% เท่านั้น ดอกเบี้ยแค่นี้เองนะครับ ถูกมากเลย แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ว่าจะอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับ เป็นพนักงานประจำข้าราชการครูทหารตำรวจ ออกได้หมดเลยฟรีแลนซ์ก็ออกได้นะ โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรไว้เบอร์โทรส่วนตัวของผมแซมนะครับ 0834402297 นะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Revo ตัว Z Edition นะครับ หน้าใหม่หน้าล็อกคู่และ สวยๆ ไปเลยสิทธิพิเศษนะครับ มอบให้กับลูกค้ารับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ นาน 1 ปีตลอด 24 ชั่วโมง บริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีอะไรอะแซมอ่ะน้ำมันหมดนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะวิ่งเข้าไปซื้อน้ำมันเข้าไปให้ก่อนนะครับ 5 ลิตร 10 ลิตรว่าไปนะครับ แล้วลูกค้าก็ชำระแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวนะ แล้วก็ส่วนค่าบริการเนี่ยไม่มีแล้วกุญแจหายนะครับ รถเป็นอะไรนะครับรถเสียรถพังสามารถเรียกรถสไลด์ได้ในกรณีที่ เราไม่ทราบว่ารถเป็นอะไรจริงๆนะ แล้วก็เรียกบริการฉุกเฉิน เดี๋ยวบริการฉุกเฉินก็วิ่งเข้าไปนะครับ วิ่งเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูรถให้นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Revo Z Edition คันนี้นะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ กับคลิปใหม่ๆของทางผมแซม RDD รถดีเด็ดนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพาดูรอบๆอีกคันอีกที่นึงก่อนดีกว่า ว่าแหมสวยเหลือเกินอยากจะเข้ามาดูอ่ะโทรเข้ามาหาผมได้ครับ เบอร์นี้ขออนุญาตย้ำอีกรอบดีกว่า 0834402297 นะครับ หรือจะทักทายเข้ามาข้อความ เดี๋ยวน้องๆแอดมินฝ่ายขายคอยให้ข้อมูลนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยฝากติดตามนะ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้ฝากไปด้วยแล้วก็ขออนุญาตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ